ครับ
ไปติดตามรายงานค่ะจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณสวรักษ์โบราณมูลค่ะ คุณเยาวลักษณ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ร่วมประชุมกับกระทรวงศึกษาธิการเพื่อหารือถึงแนวทางการเปิดเรียนรอบ 2 ในวันพรุ่งนี้นะคะขณะที่วันนี้ชาวระยองเองก็เข้าตรวจโควิด -19 น้อยลงค่ะ แพทย์หญิงพันธ์พิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการหารือแนวทางปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอก 2 พร้อมคุมเข้มมาตรการสำหรับเปิดเรียนรอบ 2 วันพรุ่งนี้หลังปิดโรงเรียน 234 แห่งในจังหวัดระยองตั้งแต่วันที่ 14 ที่ผ่านมาโดยแพทย์หญิงพันธ์พิมลได้ขอความร่วมมือสถานศึกษาทุกแห่งคุมเข้มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโดยมีแนวทางปฏิบัติ 6 มาตรการหลักคือคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษาสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตรทำความสะอาดผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยๆและลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกันส่วนสถานศึกษาที่ได้รับแจ้งว่ามีนักเรียนครูหรือบุคลากรเป็นผู้ป่วยยืนยันโรคโควิด -19 ให้ปิดห้องเรียนที่มีผู้ป่วยยืนยันตั้งแต่ 1 รายเพื่อทำความสะอาดเป็นเวลา 3 วันกรณีมีผู้ป่วยมากกว่า 1 ห้องเรียนให้ปิดชั้นเรียนเป็นเวลา 3 วันผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันต้องกักตัวสังเกตอาการที่บ้าน 14 วันหากผู้สัมผัสมีอาการไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหายใจลำบากจมูกไม่ได้กลิ่นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและไปตรวจรักษาที่สถานพยาบาล ส่วนที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้า Passion Shopping Destination วันนี้ก็ยังคงมีชาวระยองที่ได้รับ SMS จากแอปพลิเคชันไทยชนะและคนที่คิดว่าตนเองเป็นกลุ่มเสี่ยงเดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานแต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่าวันนี้มีผู้มาตรวจน้อยลงกว่าทุกวันที่ผ่านมาโดยตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้มีประชาชนเข้ารับบัตรคิวตรวจแล้วจำนวน 125 คน และจากการสังเกตก็พบนะคะว่าชาวระยองออกมาใช้ชีวิตตามปกติแบบ New Normal กันมากขึ้นโดยมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดของการตรวจโควิด -19 นะคะซึ่งจะเห็นว่าค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวค่ะขณะเดียวกันนะคะหน่วยปฐมพยาบาลจิตใจของกรมสุขภาพจิตก็ยังคงสแตนบายให้คำปรึกษาคลายทุกข์กับชาวระยองอยู่ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับมาถึงขั้นนี้แล้วระยองก็น่าจะสบายใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าตรวจไป 5,000 กว่านี่ไม่
ไม่มีใครติดเลย
มีใครติดเชื้อเนี่ยก็สบายใจได้แล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเอากลับ
อืม ค่ะ